เสี่ยสืออัวเลอ ตกใจแทบตาย เสี่ยสืออัวเลอ ตกใจแทบตาย 一人路过一坟地 ชายคนหนึ่งเดินผ่านสุสาน 一人路过一坟地 ชายคนหนึ่งเดินผ่านสุสาน 看见一火光，像是传说中的鬼火 เห็นดวงไฟสว่างอยู่ในพุ่มไม้ด้านหน้า คล้ายกับดวงวิญญาณ 看见一火光，像是传说中的鬼火 เห็นดวงไฟสว่างอยู่ในพุ่มไม้ด้านหน้า คล้ายกับดวงวิญญาณ 胆小的他便拿了一块砖头扔了过去 เขาตกใจมาก จึงหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนขว้างเข้าไป 胆小的他便拿了一块砖头扔了过去 เขาตกใจมาก จึงหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนขว้างเข้าไป 只见鬼火又飘到了另一个坟头 พลันเขาเห็นดวงไฟสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จื่อเจี้ยนกุยหัว又飘到了另一个坟头พลันเขาเห็นดวงไฟสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 他心里更怕了，便又扔了一块砖头过去 เขากลัวมาก รีบหยิบก้อนหินขว้างเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง 他心里更怕了，便又扔了一块砖头过去 เขากลัวมาก รีบหยิบก้อนหินขว้างเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จูชิงเหยินม่าเต้า ได้ยินเสียงด่าออกมาจากเงามืด จูชิงเหยินม่าเต้า ได้ยินเสียงด่าออกมาจากเงามืด 你妈的拉泡屎都不行，一根烟的功夫挨两砖头 มารดาเจ้าเถอะขี้หดหมดแล้ว แค่สูบบุหรี่มวนเดียวขว้างหินมาถึงสองก้อน 你妈的拉泡屎都不行，一根烟的功夫挨两砖头 มารดาเจ้าเถอะขี้หดหมดแล้ว แค่สูบบุหรี่มวนเดียวขว้างหินมาถึงสองก้อน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ